เปิดประตูสู่กกต.
เปิดประตูสู่ กกต.
เปิดประตูสู่กกต.เลือกตั้งระดับชาติ
เลือกตั้งท้องถิ่น
เป็นหน้าที่ของคนไทย
ทำความเข้าใจกับเรื่องราวเหล่านี้ กับรายการเปิดประตูสู่กกต.
ดำเนินรายการโดย นันประภัส เฉลิมสินหิรัญ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเปิดประตูสู่กกต.ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาค่ะนันประภัสเฉลิมสินหิรัญรับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะเจอกันเป็นประจำทุกๆวันอาทิตย์ช่วง บ่าย 2:30 ถึง บ่าย 3:00 นกับเรื่องราวการทำงานของกกต.ค่ะแล้วก็ต้องบอกเลยว่าในช่วงนี้กกต.เตรียมงานหลายๆงานนะคะไม่ว่าจะเป็นงานใหญ่ประจำปีนี้ก็คือเรื่องของการเลือกสมาชิกวุฒิสภานะคะและรวมไปถึงเรื่องที่เพิ่งผ่านมาช่วงปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะคะ 27 มีนาคมที่ศูนย์ประชุม Impact เมืองทองธานีมีการจัดเสวนาที่มีการรวบรวมหัวหน้าพรรครองหัวหน้าพรรคทางการเมืองแล้วก็มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันภายใต้หัวข้อที่ชื่อว่าพรรคการเมืองสร้างชาตินะคะช่วงบ่ายๆก็มีการประชุมชี้แจงการดำเนินงานกิจการของพรรคการเมืองปัญหาอุปสรรคต่างๆซึ่งก็มีอะไรที่น่าสนใจถ้ามีโอกาสเราจะนำ การเสวนาตรงนี้มาฝากคุณผู้ฟังกันซึ่งรายละเอียดของงานตรงนี้นะคะภาพรวมเป็นอย่างไรเราได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการสำนักบริหารกองทุนเพื่อการพัฒนาการเพื่อพัฒนาพรรคการเมืองท่านผอ.เสาวภาเดชาภิมนต์อยู่กับเราค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณนันประภัสแล้วก็ท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ
ค่ะเพิ่งจัดไปค่ะเสวนาพรรคการเมืองสร้างชาตินะคะแม่งานใหญ่เลยคือทางสำนักบริหารกองทุนเพื่อการพัฒนาพรรคการเมืองนะคะชื่องานน่าสนใจมากชื่อเสวนาน่าสนใจมากเพราะฉะนั้น เล่าที่มากันสักนิดนึง ที่มาที่ไปเป็นยังไงคะจนเกิดงานนี้ค่ะ
ค่ะ ก็ด้วย ภาระ หน้าที่ของกกต.นะคะ แล้วก็ในภาระหน้าที่ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งค่ะ คือจะต้องดูแลการดำเนินงานของพรรคการเมืองให้เป็นไปตามกฎหมายนะคะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็ทางสำนักงานนะคะก็จะต้อง ดำเนินการ ในเรื่องของแผนแม่บทนะคะภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติค่ะในเรื่องของความมั่นคงนะคะเป้าหมายระดับแผนแม่บทนะคะในเรื่องของการเมืองมีเสถียรภาพและธรรมาภิบาลสูงนะคะซึ่งเราก็จะมีหน้าที่ที่จะ มุ่งมั่นพัฒนานักการเมืองนะคะให้มีความรู้ความสามารถ มีคุณธรรมและจริยธรรมนะคะปลูกฝังให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับการมีส่วนร่วมอย่างถูกต้องการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะคะแล้วก็เสริมสร้างให้พรรคการเมืองมีธรรมาภิบาลแล้วก็พัฒนาปรับปรุงระบบการเลือกตั้งให้มีประสิทธิภาพนะคะด้วยภารกิจหน้าที่นี้นะคะแล้วก็ ภารกิจหน้าที่ในเรื่องของการส่งเสริมพัฒนาพรรคให้เป็นสถาบันทางการเมืองที่เข้มแข็งนะคะเพราะว่า ถือว่าพรรคการเมืองเนี่ยเป็นสถาบันทางการเมืองหนึ่งนะคะที่สำคัญที่ช่วยขับเคลื่อนประเทศนะคะแล้วก็ พรรคการเมืองก็คือกลุ่มบุคคลนะคะที่มีเจตนารมณ์เดียวกันค่ะในทางการเมืองที่จัดตั้งขึ้นตามกฎหมายนะคะแล้วเขาก็เป็นตัวแทนของประชาชนนะคะผ่านการเลือกตั้ง เข้ามาบริหารประเทศค่ะจึงเป็นที่มาของหัวข้อเสวนาว่าพรรคการเมืองสร้างชาตินะคะคือใน บริบทของการเมืองไทยอะค่ะก็มองว่าระบบการเมืองเนี่ยจะนำระบบเศรษฐกิจของประเทศนะคะหากพรรคการเมืองดีค่ะ การเมืองก็จะดีบ้านเมืองก็จะดีก็เลยเป็นที่มาของพรรคการเมืองสร้างชาติค่ะ
ในส่วนของการเสวนาค่ะมีการเชิญนักการเมืองระดับแนวหน้ามาทั้งนั้นเลยนะคะไม่ทราบว่ามีใครบ้างคะเนี่ยที่มาในร่วมงานอันนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ จากหัวข้อเสวนาดังกล่าวนะคะก็เป็นโจทย์ของสำนักงานนะคะว่า เราควรจะเชิญพรรคการเมือง อย่างไรนะคะซึ่งมันก็ต้องมีหลักว่าเราควรจะเชิญทั้ง พรรคฝ่ายรัฐบาลแล้วก็ฝ่ายค้านนะคะแล้วก็มีนักวิชาการด้วยนะคะซึ่งเราก็เชิญ หัวหน้าพรรคไปเลยค่ะก็คือเชิญคุณแพทองธารชินวัตรนะคะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยคุณชัยธวัฒน์ตุลานนท์หัวหน้าพรรคก้าวไกลแล้วก็อาจารย์วุฒิสารตันชัยเป็นนักวิชาการผู้ทรงคุณวุฒิแล้วก็มีผู้ดำเนินรายการค่ะโดยอาจารย์วีระธีรพัฒน์นะคะแต่ว่า ด้วยติดภารกิจของหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะคะก็เลยได้มอบนะคะรองศาสตราจารย์ชูศักดิ์สิรินินนะคะมาแทนแล้วก็คุณอนุทินนะคะ หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็มอบคุณภราดรปริศนานันทกุลแทนในวันนั้นนะคะ ก็เป็น
อ๋อค่ะ
ผู้ ที่มาร่วมเสวนาแล้วก็ให้ ข้อคิดในมุมมองของพรรคการเมืองค่ะในวันนั้นค่ะ
อ๋อค่ะแล้วกิจกรรมมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นตรงนี้นะคะไม่ทราบว่าพอเล่าให้ฟังได้ไหมคะเพราะว่าบางคนอาจจะยังไม่มีโอกาสได้ฟังกันนะคะรายละเอียดประมาณไหนยังไงเผื่อว่าเราจะได้เข้าไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นพร้อมกันในรายการนี้นะคะเพราะบางทีนึกภาพไม่ออกค่ะอันนี้มันเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นไปแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันถึงเรื่องใครที่อยากไปฟังหรืออยากจะติดตามย้อนหลังเดี๋ยวเรามีที่มาที่ไปให้ไปติดตามกันได้ด้วยยังไงคะภาพรวม
ค่ะก็ภาพรวม จากหัวข้อนี้นะคะที่พรรคการเมืองสร้างชาตินะคะเราก็ค่อนข้างจะตอนแรกก็กังวลนิดนึงว่าแบบ เราเชิญฝ่ายค้านมาแล้วก็ ซึ่งเป็นพรรคที่ทางสำนักงานก็ยื่นศาลรัฐธรรมนูญอยู่ใช่ไหมคะเราก็ไม่ทราบว่าเขาจะมาหรือเปล่านะคะแต่ในวันนั้นนะคะก็เป็นมุมมองที่ ท่านให้เกียรติสำนักงานมานะคะแล้วก็ มุมมองในเรื่องของแนวคิดเกี่ยวกับพรรคการเมืองนะคะก็ เขาก็จะมีมุมมองว่า ในฐานะบทบาทของพรรคนะคะว่าเขาอะในฐานะที่เป็น ผู้ปฏิบัติตามกฎหมายเขามองว่ากติกาค่ะ กติกาจะต้อง เอื้อ ให้กับพรรคการเมืองเข้มแข็งกติกา ในที่นี้ก็หมายถึงกฎหมายอะค่ะกฎหมายพรรคการเมือง เขามองว่าถ้าจะ สร้างชาติพรรคจะต้องเข้มแข็งดังนั้นเนี่ยกติกาที่เขาจะต้องดำเนินการเนี่ยต้องเอื้อให้เขาเป็นพรรคการเมืองที่เข้มแข็งนะคะซึ่งในสำหรับมุมมองของสำนักงานก็เห็นว่ามันเป็นมุมมองของ ผู้ที่ทำหน้าที่ในแต่ละบทบาทนะคะในส่วนของสำนักงานก็ต้องทำหน้าที่ใน การควบคุมปฏิบัติตามกฎหมายเช่นกันนะคะในส่วนของ ด้านนักวิชาการก็ เห็นว่า มีความเห็นสอดคล้องไปทำนองเดียวกันกับ พรรคการเมืองทั้งสองพรรคอะค่ะที่เป็นผู้แทนทั้งสองพรรคนะคะว่ากติกามันควรที่จะ เอื้อด้วยเพราะว่าปัจจุบันเนี่ย ผู้แทนที่มาร่วมเสวนามองว่ากติกาปัจจุบันน่ะไม่ได้เอื้อที่จะให้พรรคการเมืองเข้มแข็งมากนักนะคะเพราะว่า ตาม กติกาเนี่ยเหมือนกับเรื่องบางเรื่องก็ ทำให้ต้อง ยุบพรรคได้อะไรเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นลักษณะที่มองในเรื่อง ของกติกาเป็นหลักค่ะ
อืมค่ะ แต่นี้คือภาพรวมนะคะเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวเราจะนำตัวการเสวนาในรายละเอียดมานำเสนอกันทางสื่อของวิทยุรัฐสภากันต่อไปนะคะแต่ถ้าสมมุติว่าใครที่อยากจะติดตามรับฟังกันนะคะ ก็สามารถที่จะไปรับฟังหรือรับชมย้อนหลังได้ด้วยนะคะมีช่องทางไหนที่จะไปติดตามตรงนี้ได้มั้งคะ
ค่ะ ก็ ถ้าผู้ฟังสนใจนะคะ สามารถที่จะเข้าไปติดตามได้นะคะ ที่ เพจ Facebook กองทุนเพื่อการพัฒนาพรรคการเมืองค่ะ ก็คือเข้าไปใน Facebook แล้วก็เสิร์ชหาคำว่ากองทุนเพื่อการพัฒนาพรรคการเมืองค่ะ ท่านก็สามารถเข้าไปรับชม การถ่ายทอด วันนั้นได้เลยค่ะ
อืมค่ะ
ก็เชิญชวนให้เข้าไปดูกันนะคะ
อันนี้ใน
ค่ะ
Facebook Fanpage นะคะ แล้วก็ให้พิมพ์คำว่ากองทุนใช่ไหมคะ กองทุนเพื่อพัฒนาพรรคการเมือง
ใช่ค่ะ
อันนี้จะ
ใช่ค่ะ
เจอว่ามันจะมีคลิปการเสวนาตรงนี้อยู่ก็ไปติดตามกันได้นะคะ แล้วก็
ค่ะ
ในช่วงบ่าย อันนี้คือช่วงของกิจกรรมเนาะ กิจกรรมในช่วงของการเสวนารายละเอียดเราอาจจะยังไม่ได้เจาะลึกเยอะๆกันเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเราพูดกันให้เห็นถึงองค์รวมกันก่อน คราวนี้ในส่วนของการชี้แจงนะคะ เนื่องจากว่าจะต้องมีกิจกรรมในเรื่องของการชี้แจงแนวทางการดำเนินกิจการของพรรคการเมืองขึ้นมานะคะ อันนี้เป็นยังไงคะ
ค่ะ ก็ มันก็จะเป็น กิจกรรมที่ทางสำนักงานค่ะ ได้รวบรวม ข้อมูลประเด็นปัญหานะคะที่ผ่านมาเพื่อที่จะแจ้งนะคะ ย้ำเตือนพรรคการเมืองว่ามีประเด็นใดบ้างที่พรรคการเมืองค่ะ จะต้องพึงระมัดระวังเพื่อเราที่จะได้แบบทำงานให้ เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดนะคะ ในส่วนแรกก็เป็นเรื่องการดำเนินกิจกรรมของพรรคการเมืองนะคะ ตามกฎหมาย เช่น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรับ สมัครสมาชิกพรรคนะคะ ขออนุญาตพูดในประเด็นหัวข้อหลักๆนะคะ ก็คือมีประเด็นในเรื่องของการรับสมัครสมาชิกพรรคค่ะ ในเรื่องของการสิ้นสุดสมาชิกภาพของพรรคการเมืองนะคะ ถ้าเกิดว่า ไม่ดำเนินการนะคะ ชำระค่าบำรุงพรรคการเมือง2ปีติดต่อกันเนี่ยค่ะ ก็คือทำให้สมาชิกภาพของสมาชิกคนนั้นเขาสิ้นสุดลงนะคะ แล้วก็พยายามที่จะย้ำเตือนให้กับพรรคการเมืองเนี่ยได้ กำกับดูแลในส่วนนี้นะคะ เพราะว่ามันก็เคยมีเคสที่แบบว่า พรรคการเมืองค่ะ ไม่ได้ติดตามในเรื่องของ ค่าบำรุงสมาชิกทำให้ในระบบฐานข้อมูลนะคะสมาชิกนั้นก็คือจะโดนตัดไปเลยค่ะพรรคการเมืองเขาก็ มีข้อประเด็นที่จะต้อง ดำเนินการเพื่อไม่ให้สมาชิกเขาลดลงค่ะเพราะว่าหากสมาชิกลดลงต่ำกว่าที่กฎหมายกำหนดค่ะก็เป็นเหตุให้ต้องสิ้นสภาพได้เราจึงย้ำเตือนในส่วนนี้ค่ะให้พรรคได้พึงระมัดระวังค่ะแล้วก็จะมีเรื่องในเรื่องของมีกิจการอะไรบ้างนะคะที่ พรรคการเมืองจะต้องดำเนินการในที่ประชุมใหญ่ของพรรคนะเช่นไม่ว่าจะเรื่องของการแก้ไขเปลี่ยนแปลงนะคะในเรื่องของนโยบายของพรรคการเมืองค่ะ หรือการเลือกตั้งหัวหน้าพรรค หรือคณะกรรมการบริหารพรรคค่ะต้องทำในที่ประชุมใหญ่นะคะหรือในเรื่องของการจัดตั้งสาขาตัวแทนนะคะ ตลอดจนในเรื่องของ การรายงานนะคะการรายงานการดำเนินกิจกรรมของพรรคการเมืองนะคะแล้วก็ ในเรื่องของการเงินของพรรคนะคะการจัดทำบัญชีนะคะซึ่งกิจกรรมต่างๆเหล่านี้นะคะถ้าเกิดว่าไม่ทำก็จะมีโทษแล้วก็มี ระยะเวลา ตรงนี้ค่ะจะมีระยะเวลาที่เดือนไหนพรรคจะต้องรายงานนะคะระยะเวลาต้องรายงานภายในเท่าไหร่ตรงนี้ทางสำนักงานค่ะก็เอื้ออำนวย ความสะดวกให้พรรคการเมืองเหมือนเป็นการย้ำเตือนโดยทำปฏิทินในวันนั้นก็จะมีแจกปฏิทินการดำเนินกิจกรรมของพรรคการเมืองนะคะว่า ตั้งแต่เดือนมกราถึงธันวาค่ะ ท่านจะต้อง ทำอะไรบ้างนะคะแล้วก็มี การกำกับ ในระยะเวลาของทุกๆเรื่องให้กับพรรคการเมืองเขาได้นำไปใช้ประโยชน์ในการทำงานด้วยค่ะ ในนี้ก็คือในช่วงของภาคบ่ายในเรื่องการดำเนินกิจกรรมของพรรคนะคะแล้วก็ภาคบ่ายก็มีอีกเรื่องนึงเรื่องของ การจัดสรรเงินอุดหนุนนะคะในปี67ค่ะซึ่งปี67นี้ค่ะก็จะพิเศษกว่า ทุกปีที่ผ่านมานะคะตั้งแต่พรบพรรค60นะคะ ปี67เนี่ยก็ทางรัฐบาลเนี่ยจะจัดสรรงบประมาณให้2ครั้งนะคะเนื่องจากว่า ในช่วงต้นปี67เนี่ยทางรัฐบาลเขาให้ใช้งบประมาณปี66ไปพังก่อนนะคะซึ่ง ในปี67เนี่ยค่ะก็จะได้รับอนุมัติครั้งที่2นะคะในช่วงพฤษภามิถุนายนเนี่ยค่ะซึ่งพรรคการเมืองก็จะได้รับเงินจัดสรร2ครั้งแล้วก็ แจ้งให้ทางพรรคการเมืองทราบเพื่อที่จะได้ เตรียมในเรื่องของ กิจกรรมแผนงานนะคะว่าจะต้องทำอะไรในช่วงครึ่งปีหลังซึ่งจะต้องใช้จ่ายงบประมาณแล้วก็ให้มันคุ้มค่ากับ งบประมาณที่ได้รับนะคะให้เกิดประโยชน์สูงสุดของพรรคการเมืองในการทำงานทางการเมืองนะคะแล้วก็ยังมี หลักเกณฑ์นะคะการใช้จ่ายที่ ได้ปรับ การเกณฑ์มาตรฐานได้ปรับจากปีก่อนๆด้วย สภาวะทางเศรษฐกิจนะคะในเรื่องของค่าครองชีพหรือค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นค่ะก็จะมีเกณฑ์ค่าใช้จ่ายอยู่หลายตัวเหมือนกันที่เราปรับค่าใช้จ่ายให้สูงขึ้นแล้วก็เราก็ได้บอกพรรคการเมืองนะคะเพื่ออย่างน้อยเนี่ยเขาก็สามารถที่จะ ได้นำเงินเนี่ยไปใช้จ่ายให้เพียงพอในการดำเนินกิจกรรมของพรรคค่ะในส่วนนี้แล้วก็มีประเด็นในเรื่องของอะไรบ้างที่ ไม่สามารถใช้จ่ายเงินกองทุนได้นะคะ เช่น ในเรื่องของ ค่า ธรรมเนียมการโอนหรือว่า ค่า กิจกรรมใดๆที่ไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของกฎหมายค่ะในส่วนนี้แล้วก็มีตัวอย่างที่เรา พบเจอบ่อยๆนะคะว่าเราจะเรียกเงินคืนอย่างเงี้ยค่ะก็ได้แจ้งให้ทางเขาได้ทราบว่าเช่นเหมือนไปจัดกิจกรรม ที่วัดอย่างเงี้ยค่ะซึ่งจะต้อง มีเอกสารหลักฐานอะไรบ้างหากไม่มีเราก็จะเรียกคืนแบบนี้ค่ะก็จะแจ้งให้เขาได้ทราบ เหมือนกันนะคะลักษณะแบบนี้ค่ะ
ค่ะก็จริงๆแล้วผอ.เองก็มีส่วนในการชี้แจงเรื่องของการใช้จ่ายเงินอุดหนุนนะคะซึ่งอันนี้อยากให้ขยายความตรงนี้อีกนิดนึงโดยเฉพาะในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงหลักเกณฑ์ในการใช้เงินอุดหนุนค่ะเพราะมีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะเมื่อกี้นี้ก็เกริ่นไปเหมือนกันเอาขอรายละเอียดนิดนึงว่าเปลี่ยนยังไง
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะก็ในส่วนของที่เปลี่ยนเช่นในเรื่องของ การสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการดำเนินกิจกรรมของสาขานะคะ เดิมเนี่ยค่าใช้จ่ายในการดำเนินกิจกรรมของสาขาเช่น ค่าเช่าสำนักงานสาขาค่ะ เกณฑ์เดิมเนี่ยเราก็ให้เช่าได้ในภายในวงเงินตามที่จ่ายจริงแต่ไม่เกิน 5,000 บาทนะคะในส่วนนี้เราก็ปรับ ตามที่จ่ายจริงแต่ว่าไม่เกิน 6,000 บาทเพื่อที่จะ ให้กับทาง พรรคการเมืองได้ดำเนินกิจกรรมในส่วนนี้สำหรับเหมือน ในบางพื้นที่จังหวัดที่อัตรา ค่าครองชีพหรือพื้นที่ที่สูงขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีในเรื่องของ ค่าเบี้ยเลี้ยงนะคะเราก็จะปรับค่าเบี้ยเลี้ยง จากเดิมก็ไม่เยอะค่ะ250ก็เป็น300ลักษณะแบบนี้แล้วก็ในเรื่องของเกณฑ์การ ค่าใช้จ่ายในการจัดประชุมอบรมสัมมนานะคะซึ่งเมื่อก่อนเราก็จะบอกว่าถ้าครึ่งวันเราก็จะให้แค่อาหารว่างและเครื่องดื่มนะคะถ้าเต็มวันเราก็จะให้อาหาร1มื้อ เบรก2มื้อซึ่ง ถ้า ลักษณะแบบนี้ใช้กับพรรคการเมืองอ่ะค่อนข้างจะ ยากเพราะว่า พรรคการเมืองค่ะเขาจะจัดกิจกรรม ที่ไม่ได้เป็นเหมือนราชการที่ตอนเช้าแล้วก็เลิกตอนเย็นนะคะฟังพรรคการเมืองเขาก็ กลุ่มเป้าหมายเขาอ่ะก็ต้องเลิกทำงานนะคะเขาก็อาจจะจัดกิจกรรมช่วงเย็นตั้งแต่ 4 โมงจนถึง 2 ทุ่มอะไรเงี้ยค่ะลักษณะแบบนี้ค่ะเราก็ได้ปรับเป็นชั่วโมงค่ะให้ถ้าเกิดว่า คุณจัดกิจกรรมไม่น้อยกว่า2ชั่วโมงขึ้นไปค่ะเราก็จะให้ในเรื่องของ อาหารเบรก1มื้อนะคะแต่ว่าถ้าไม่น้อยกว่า4ชั่วโมงเราก็ให้อาหาร1มื้ออาหารเบรก1มื้อแบบนี้ค่ะเพื่อให้สอดคล้องกับข้อเท็จจริงกิจกรรมของพรรคการเมืองอะค่ะ แล้วก็จะมีในเรื่องของ เรื่องค่าที่พักนะคะค่ะก็จะมีปรับในเรื่องของค่าที่พักแล้วก็ในเรื่องของ วิทยากรนะคะเรื่องจำนวนชั่วโมงซึ่งก็เป็น เกณฑ์ที่เราปรับจาก ประเด็นที่เราตรวจการใช้จ่ายเงินของพรรคแล้วก็ได้รับคำแนะนำจากพรรคด้วยแล้วก็จาก อนุกรรมการที่พิจารณาในเรื่องนี้ก็เลยปรับ ให้กับทางพรรคการเมืองได้ มีการใช้จ่ายที่ เป็นไปตามภาวะเศรษฐกิจของสังคมด้วยนะคะ ในส่วนนี้ค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีพรรคการเมืองแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในเรื่องนี้ไหมคะว่าเวลาเขาเจอปัญหาอุปสรรคในเรื่องของการดำเนินงานพรรคการเมืองหรือว่าเรื่องของการใช้จ่ายเงินอุดหนุนนี่เขาอธิบายหรือว่ามีกรณีศึกษาที่เขายกมาให้เราฟังบ้างไหมคะ
อ๋อค่ะค่ะก็มีนะคะ เหมือนแบบพรรคการเมืองที่เขาเพิ่งจัดตั้งนะคะเพิ่งจัดตั้งแล้วเขามีอุดมการณ์แล้วก็อาจจะยังไม่ เข้าใจคลาดเคลื่อนในเรื่องข้อกฎหมายแล้วก็เหมือน ไม่ได้เจตนาที่จะ ดำเนินการไม่ให้เป็นไปตามกฎหมายนะคะเช่น เขารายงานการ กรณีที่ หัวหน้าสาขานะคะสมมติว่าการเปลี่ยนแปลงหัวหน้าสาขารายงานนายทะเบียนช้าเพราะปกติกฎหมายก็จะบอกว่าจะต้องรายงานการเปลี่ยนแปลง ให้นายทะเบียนทราบภายใน15วันนี้ค่ะซึ่งเขาไม่ได้มีเจตนาที่จะแบบ ให้ล่าช้าแต่ว่าเกิดข้อคลาดเคลื่อนนะคะก็คือช้าไป1วันเขาก็โดน โทษปรับตามกฎหมายโทษปรับทางอาญานะคะก็คือโทษก็คือปรับ ในกฎหมายเลยไม่ปรับไม่น้อยกว่า 50,000 และปรับรายวันอีกไม่น้อยกว่า 1,000 ซึ่งในระเบียบเนี่ยเราก็มาออกระเบียบว่าถ้าเกิดผิดครั้งแรกเนี่ยเราจะปรับ 15,000 บาท ครั้งที่2เราจะปรับ 30,000 ครั้งที่3ก็ปรับ 50,000 เนี่ยค่ะ ซึ่งพรรคเขาก็เหมือนกับว่า โทษปรับมันค่อนข้างเยอะ ก็ หาก สำหรับพรรคการเมืองเล็กๆอ่ะเขาก็จะแบบว่าเงินต้องมาใช้ในส่วนนี้แทนที่ว่าจะแบบไปใช้ในการพัฒนาพรรคการเมืองอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อีกอย่างเขาก็มองเขาแจ้งว่าแบบไม่ได้มีเจตนาที่จะ ส่งให้มันล่าช้าอย่างเงี้ยค่ะก็นี้ส่วนหนึ่งในมุมมองของทางสำนักงานนะคะก็จะ อาจจะมาพิจารณาในเรื่องของตัวระเบียบ ว่าเราสามารถที่จะ ปรับลด อัตราค่าเปรียบเทียบปรับลง ได้หรือไม่อย่างไรนะคะค่ะว่าอาจจะจากที่ 15,000 30,000 50,000 นะคะอาจจะปรับเป็นข้อเสนอแนะจากทางพรรคการเมืองว่าควรปรับระเบียบไหมให้ลด ค่าปรับลงอย่างเงี้ยค่ะนี่ก็ส่วนหนึ่งแล้วก็ กรณีที่พรรคการเมืองเขา เงินทุนไม่ได้เยอะนะคะคือไม่ได้จัดที่โรงแรมไปจัดที่วัดเนี้ยค่ะก็คือประเด็น อย่างที่นำเรียนว่าพอไปจัดที่วัดก็คือ พรรคเขา การใช้จ่ายเขาใช้ บุคคลธรรมดารับเงินเป็นค่าสถานที่ นะคะซึ่ง ในหลักเกณฑ์เนี่ย ถ้าเกิดว่าสถานที่ที่วัดค่าสถานที่ก็จะต้องเป็นใบอนุโมทนาบัตรอะไรนะคะก็คือตอนนี้ก็คือพรรคการเมืองเขา ก็ เข้าใจนะว่าหลักเกณฑ์มันเป็นแบบนี้ถ้าคุณไปจัดที่วัดเนี่ยก็ต้องเป็นใบ อนุโมทนาบัตรเป็นค่าสถานที่ค่ะ ก็ได้เข้าใจตรงกันค่ะ
อืมค่ะแล้วพอฟังแบบนี้ปุ๊บนี่คือเราก็ได้รับการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นมาจากหลายๆฝ่ายนะคะเราก็จะนำมาเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาต่อไปยังไงต่อไปอะคะ
ค่ะก็อย่างน้อยเนี่ยก็คือทางสำนักงานเนี่ยก็จะ เน้นย้ำนะคะว่า ทั้งเป็นทางการแล้วก็ไม่เป็นทางการนะคะก็คือจะถ้าเป็นทางการเนี่ยคือทางสำนักงานก็จะมีหนังสือแล้วก็คู่มือนะคะ ให้กับพรรคการเมืองแล้วตอนที่เราจัดสรรเงินไปนะคะก็เป็นทางการไปแล้วแล้วก็การจัดประชุมชี้แจงนะคะอย่างเมื่อวันที่ 27 ที่ผ่านมานะคะก็คือชี้แจงทุกพรรคการเมืองเราเชิญทุกพรรคการเมืองให้เข้าร่วมรับฟังนะคะแล้วก็ ถ้าไม่เป็นทางการนะคะคือเราก็จะมี เจ้าหน้าที่นะคะ ที่รับผิดชอบประจำพรรคการเมืองโดยตรงเลยค่ะก็คือจะคอยเตือนคอยเน้นย้ำแล้วก็ให้คำแนะนำนะคะกับพรรคแล้วก็ใน ทุกๆระยะเวลาที่จะต้องเตือนพรรคนะคะเราก็จะมีการโทรแจ้งเตือนแล้วก็ส่งในกลุ่มไลน์นะคะกลุ่มไลน์แล้วก็จะมีกลุ่มไลน์ของพรรคการเมืองนะคะส่งให้พรรคการเมือง ได้รับทราบทั้งสองทางทั้งที่เป็นทางการแล้วก็ไม่เป็นทางการนะคะค่ะ
ค่ะก็ถือว่าจริงๆแล้วอาจจะมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะคะเราใช้เวลาค่อนข้างจะกระชับกันสำหรับงานนี้นะคะแล้วก็ต้องบอกเลยว่ามันก็เป็น ความสวยงามที่ลงตัวแล้วก็เป็นหน้าที่ตามกฎหมายด้วยที่ทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเองแล้วก็พรรคการเมืองเองได้เข้ามาทำงานร่วมกันแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันตรงนี้ค่ะไม่ทราบว่า อยากจะมีอะไร เพิ่มเติมหรือว่าพูดถึงเรื่องราวของการที่ทำงานระหว่างกกต.กับทางพรรคการเมืองให้กับท่านผู้ฟังได้รับทราบกันไหมคะเชิญเลยค่ะ
ค่ะ การทำงานร่วมกันระหว่างกกต.กับพรรคการเมืองนะคะก็คือ เราทำงาน เหมือนกับ เป็นมิตรด้วยกันนะคะก็คือจะแนะนำแล้วก็ให้คำปรึกษานะคะ จะเป็นแบบนี้แล้วก็คือจะย้ำเตือนทั้ง พนักงานนะคะทุกคนที่ ทำงานกับพรรคการเมืองค่ะว่าให้ คำแนะนำนะคะถ้าเกิดให้คำแนะนำไม่ได้เนี่ยก็คือ แจ้งเข้าไปก่อนแล้วเราก็มาปรึกษาในส่วนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะสำนักกฎหมายหรือไงเนี่ยค่ะก็แจ้งเข้าไปแล้วก็พรรคบางพรรคก็เขาหารือเป็นหนังสือนะคะแล้วก็ มีคณะทำงานในเรื่องที่จะพิจารณาในข้อประเด็นปัญหาที่พรรคการเมืองสงสัยนะคะแล้วก็ตอบกลับไปนะคะแล้วก็มีช่องทางอื่นๆอีกนะคะก็คือที่จะประชาสัมพันธ์องค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายพรรคการเมืองนะคะทั้งในเรื่องของFacebook เพจของกองทุนนะคะแล้วก็เราก็จะมี QR code ต่างๆนะคะที่พรรคการเมืองสามารถที่จะไปโหลดได้ไม่ว่าจะหนังสือกฎหมายคู่มือการใช้จ่ายนะคะแล้วก็ เราก็สามารถที่จะทำงาน สำนักงานกับพรรคการเมือง ไปด้วยดีค่ะค่ะ
ค่ะเราก็เชื่อว่าการทำงานตรงนี้นะคะจะทำให้คุณผู้ฟังเองซึ่งในฐานะของประชาชนซึ่งเป็นคนที่มีสิทธิ์ในเรื่องของการไปเลือกตั้งนั้นเข้าใจถึงบทบาทการทำงานกันอย่างเต็มที่นะคะแล้วก็มีโอกาสเดี๋ยวเราจะนำเทปการเสวนาพรรคการเมืองสร้างชาติมาฝากคุณผู้ฟังกันค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะท่านผู้อำนวยการสำนักบริหารกองทุนเพื่อการพัฒนาพรรคการเมือง ท่านผอ.เสาวภาเดชาภิมนต์นะคะให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้และติดตามรับฟังรายการเปิดประตูสู่กกต.ได้เป็นประจำค่ะทุกๆวันอาทิตย์ช่วงบ่าย 2:30 นถึงบ่าย 3 โมงวันนี้ท่านผอ.เสาวภาเดชาภิมนต์และดิฉันณันประภัสเฉลิมสินหิรัญขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ